มีคนเสนอให้ผม3.5 ล้านผมไม่ขายจะเก็บไว้ให้ลูก ถ้าใครมีนะ ผมรับซื้อใบละ1 ล้านบาท ใครมีติดต่อผมมาได้เลยครับ บัตร
เอาเฮีย
ครับผม
เขาซื้อใบละ1 ล้านจริงไหมฮะรุ่นนี้แพงจริงไหม
ใบ รุ่นไหนรุ่นไหนใบ
เนี่ยในคลิปเนี้ย
อ๋อรุ่นนี้ในคลิปเลยเหรอ
นี่ใช่ไหม
อ๋อใบนี้เลยเหมือนกันไหมลองดูนะเหมือนกันนะเหมือนไหม
เหมือนกันไหม อ่า
รับซื้อเขาซื้อ1 ล้านเหรอผมขายให้150
ครับ
บาทพอ
โอ้
ทั้งกรอบด้วย
ขายเท่าไหร่นะ
150 บาท
150
อันนี้แบงค์แท้กรอบแท้ที่ออกจากแบงค์ชาติจริงๆเป็นแบงค์ครบรอบที่ระลึกในหลวง80พรรษาพระชนมายุ 80 พรรษาเป็นรุ่นที่ระลึกเท่านั้นเองแบงค์ 1 บาท5
แบงค์แท้ใช่ไหมฮะ อืม อันนี้เป็นแบงค์อะไรฮะมัน อืมเป็นรุ่นเขามาใช่ไหมฮะ ครับ
บาท10 บาทเนี่ยเขาย้อนยุคจากแบงค์รุ่นเก่าเอามาทำเป็นแบงค์ใบเดียวกัน
อืม
จอง100 บาทแต่ถ้ามีกรอบอย่างเงี้ยเขาจอง290 แต่ทำไมผมขาย150เพราะตอนนี้ราคามันย่อลง
ครับ อืม ครับ
แล้วผมซื้อในราคาที่ต่ำลงซื้อ100ขาย150 บาท
อืม
ใครอยากได้เนี่ย150 บาทได้แบบนี้เลย เอาจริงๆมีจริงๆมี2-3ชุดด้วย
ครับ
นะ
โอ้
ไอ้ร้านหนึ่งเนี่ยบอกคุณลุงเขาช่วยติดต่อเขาหน่อย
อ่ะ
ส่งเครื่องบินไอพ่นเจ็ตไปบอกเขาบอกว่านี่ที่นี่150
<laughs>
บาทไม่ต้องไปซื้อ
ทีนี้ 150ใช่ไหม
ไม่ต้องไปซื้อใบละล้าน
มันจำนวนการผลิตเท่าไหร่ครับ
10 ล้านฉบับ
ก็10 ล้านใช่ไหมโอ้โห
มันเยอะมันไม่ได้น้อยใช่มันเยอะแบงค์มันออกเยอะมันไม่ได้ออกน้อย
ก็มีกันทุกบ้านแล้วเนาะ ครับผมก็แปลว่ามันไม่ได้มีราคาอะไรนะ
อย่าไปพร่ำเพ้ออย่าไปเชื่อครับผมจ้าไม่มีราคาอะไรหรอก
นี่ก็ ดูกันให้ดีนะครับนะ
จ้าอย่าไปเชื่อมากเนี่ย150มาดูได้ที่คลองถมเซ็นเตอร์
อ่า
มีจริงแบงค์แท้ของแท้หมด
ครับ
มีจะเอามาซื้อได้เลย150 บาทจ้า
ครับผม
จ้า
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ Line @burin888 หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีคหรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้น 1 ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ